สวัสดีนะคะวันนี้นะคะพบกับยุนะคะ วันนี้ก็มีรุ่นรถ Xpander เป็นรถครอบครัวของ Mitsubishi นะคะ มาฝากลูกค้าว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้าง ซึ่งมีการอัปเดตชุดแต่งนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นทรงใหม่เลย เป็นทรงบุ๊กนะคะ ซึ่งพิเศษยังไง แล้วก็ตกแต่งออกมาแล้วเป็นแบบไหน เรามาชมด้านหลังนี้เลยค่ะ จะเป็น Xpander จี ที จี ที นะคะ ก็สีขาวมุกเลย ก็แองตรงนี้คือเรา request ได้ว่าเราจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้ตามความชอบของลูกค้าเลยขอแค่แจ้งเรามานะคะ แล้วก็ด้านข้างของสเกิร์ตทรงนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของ สีแดงเหมือนกัน สีแดงตัดดำขาวนะคะ แบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็มีการติดตั้งสเกิร์ตด้านข้างนะคะ มีตัดสีดำสีแดงเส้นสีแดงเนี่ยก็เหมือนด้านหน้าเลยเรา request ได้ว่าเราจะใส่เส้นหรือว่าไม่ใส่เส้นก็ได้นะคะ อันนี้เราบอกได้เลยว่าติดตั้งแถมฟรีทุกคันนะคะ ทรงเนี่ยมีหลายยี่ห้อให้ลูกค้าได้เลือกมากๆเลย มีหลายค่ายเลยนะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งได้เลยว่าชอบทรงไหน เดี๋ยวส่งให้เลือก โอเคค่ะ ในส่วนของด้านข้างก็จะประมาณนี้นะคะ ซ้ายขวาเราก็ได้เห็นแล้วนะคะ ลูกค้าชอบแบบไหนสามารถแจ้งได้เลยนะคะ โอเค ในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็ เท่มากๆเลย อันนี้ความชอบส่วนตัวเลย อันนี้ใส่สปอยเลอร์หลังมาด้วย ก็สีดำตัดขาว นี่เข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีตัว เว้าในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วย อันนี้ก็ สวยงามนะคะ ก็ในส่วนของด้านล่างด้วยนะคะ ในส่วนของสเกิร์ต ก็มีการใส่สเกิร์ตด้านหลัง นี่สวยๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้องโดยสารของ Xpander จี ที กันแล้วนะคะ ก็จะได้เห็นว่าเนี่ยความกว้างของห้องโดยสารประมาณไหนนะคะ ในส่วนของ Xpander เป็นรถครอบครัวที่มีพื้นที่ห้องโดยสารการใช้ประโยชน์ต่างๆ คือใช้ได้แบบกว้างขวางแล้วก็ตอบโจทย์ต่อการใช้งานกับลูกค้าทุกกลุ่มทุกวัยจริงๆนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ในส่วนของออปชันก็จะมีหน้าจอทัชสกรีน เจ็ด นิ้ว สามารถรองรับ Apple CarPlay ระบบ Android Auto MirrorLink นะคะ เอ็ม เอ็ม Link ตัวนี้ก็คือสามารถสะท้อนหน้าจอจากมือถือมาที่หน้าจอหน้าได้เลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ถัดมาด้านล่างมีปุ่ม Max Cool มาด้วยนะคะ ออปชันตัวนี้ก็คือทำความเย็นสูงสุดก่อนนะคะ ในห้องโดยสารตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของปุ่มกดเป็นแบบรูปแบบการกดแล้วนะคะ ตัวนี้ไม่ได้แบบหมุนแล้วนะ โอเค ในส่วนของเกียร์นะคะ ก็เป็น ซี วี ที แล้วก็มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ระบบเบรกออโต้โฮนะคะ โอเคค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ปรับเปลี่ยนใหม่นะคะ ก็สามารถควบคุมเครื่องเล่นเสียงนะคะ แล้วก็สามารถล็อกความเร็วได้ด้วย ก็สามารถ คือแบบตอบโจทย์ต่อการใช้งานมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ โอเคละค่ะ เดี๋ยวยุมาบอกโปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าเลยนะคะ ก็ถ้าลูกค้าสนใจเป็นรถ Xpander อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ต้องการดอกเบี้ยต่ำเรามีให้นะคะ มีให้ถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยนะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าอยากแต่งแบบไหน อย่างที่ได้ลูกค้าได้ชมไปแล้วนะคะ ว่าเรามีชุดแต่งรองรับให้ลูกค้าได้เลือกหลากหลายมากๆเลย ขอแค่ลูกค้าแจ้งมานะคะ เราจัดให้นะคะ แล้วก็ลูกค้าท่านไหนที่ต้องการส่วนลดพิเศษนะคะ หรือว่ามีสิทธิข้าราชการสิทธิลูกค้าเก่าสามารถแจ้งเราได้เลยนะคะ เรามีสิทธิพิเศษให้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลูกค้าลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ